สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ พบกับช่องพระเครื่องเกจินะครับEP นี้จะเป็น EP พิเศษนะครับ รายการละ 200 บาทนะครับ 2 รายการ 300 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรก็ 0819923750 ครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับ หรือ สามารถสแกน QR Code มาได้นะครับ เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ รายการละ 200 บาทนะครับ 2 รายการ 300 นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตซูมนะ ครับ องค์แรกนะครับ องค์แรกจะเป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหามันมากเลยนะครับ นี่ครับ รายการละ 200 บาทนะครับ 2 รายการ 300 ครับ เผื่อเพื่อนๆพี่ชอบองค์ไหนนะครับ สามารถทักไลน์หรือโทรมาสอบถามได้นะครับ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมทางไลน์ได้นะครับ นี่ครับ ชมรายการถัดไปนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นสมเด็จเหมือนกันนะครับ นี่เนื้อหาเก่านะครับ นี่ครับ รายการละ 200 บาทนะครับ นี่ต้องตะแคงหน่อยนะครับ เพราะว่า พระสะท้อนแสงนะครับ ครับเดี๋ยวชมรายการถัดไปนะฮะ องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ ด้านหลังจะมีโค้ดยันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นย้อนยุคนะครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับ เนี่ย ชอบรายการไหนนะครับ แคปหน้าจอมาแล้วส่งมาทางไลน์ได้นะครับ หรือว่าโทรมาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวชมรายการถัดไปนะครับ องค์นี้ก็ยังเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ เป็นพิมพ์ลอยองค์นะฮะ นี่ครับ สนใจสามารถทักไลน์มาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ นี่ฮะ ครับ รายการต่อมานะครับ เป็น เหรียญ5พระองค์นะครับ อันนี้น่าจะเป็นของ ด้านหลังจะเป็นยันนะน่าจะเป็นของหลวงพ่อแช่มวัดดอยยายหอมนะครับ เหรียญพระเจ้า5พระองค์นะครับ จะเป็นเหรียญหล่อนะ ด้านหลังจานยันไว้นะ ครับ องค์ถัดมานี่เป็น สมเด็จ9ชั้นนะครับ หูใบสีนะครับ เป็นของกุวัดดักขนนนะครับเป็นหลวงพ่ออยู่เป็นผู้สร้างไว้นะครับ เป็นพระกูนะกูวัดดักขนนชัยนาทนะครับ รายการละ200 บาทนะครับ2รายการ300ครับ ต่อมานี่เป็นพระปิดตานะครับ นี่ ครับ รายการถัดมานี่เป็น พระสามหอมหรือเปล่าครับถ้าจำไม่ผิดนะฮะ เป็นเนื้อดินนะครับองค์นี้นะ นี่ครับ เดี๋ยวชมรายการถัดมานะครับ องค์นี้ก็จะเป็นเหรียญ หลวงปู่ทวดนะครับ อันนี้นี่ก็ ด้านหน้าอยู่ตรงนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะครับ ปี39นะครับ อันนี้เลี่ยมพร้อมใช้เลยนะครับ ครับ ชมรายการถัดมานะครับ อันนี้เป็นพระเนื้อพิจราชเนื้อดินนะครับด้านหลังจะเป็นยันนะครับ อันนี้เขาว่าหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ปลุกเสกนะครับ นี่ครับ ครับ <coughs> รายการนี้นะครับน่าจะเป็นพระนาคปกนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับเป็น วัดพระธาตุพนมนะครับอันนี้เลี่ยมเดิมจากวัดเลยนะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับในด้านในเนี้ย นี่ครับ นี่สภาพเก่าเลยนะครับ องค์นี้ก็เป็นสมเด็จเนื้อดินเผานะครับ <coughs> ด้านหลังจะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่ออยู่นะวัดดักขโนนนะครับ อันนี้เลี่ยมมาสวยเลยนะครับเลี่ยมใสมากเลยนะ อันนี้เลี่ยม พร้อมใช้นะครับสามารถคล้องขึ้นคอได้เลยนะครับ รายการละ200 บาทนะครับ2รายการ300นะครับ เนี่ย องค์นี้เป็นสมเด็จพิมพ์รัศมีนะครับไม่ทราบที่นะครับ พระหนาตึกเลยนะครับ เนี่ย หนามากเลยนะครับ
ใครที่เป็นฝ้าหน้าดำเป็นปื้นเป็นปื้นอยากหน้าใส
สนใจสามารถทักไลน์มาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวง พ่ออุ่นนะครับ วัดตานกงนะครับ อันนี้ที่ระลึกสร้างกุฏิสงฆ์นะครับ นี่ อันนี้น่าจะทันท่านนะครับ ถ้าอาจจะเป็นไปได้นะครับ ผมก็ไม่ทราบว่า หลวงพ่อท่านเสียปีไหนนะฮะ ครับ องค์ถัดมานี่เป็นนางเนื้อดินน่าจะเป็นกุลานดอกไม้นะครับ นี่ ครับอันนี้ด้านหลังนะ ครับ ถัดมานี้เป็นพระสมเด็จนะครับ อันนี้คุ้นๆนะครับผมพอดีคล้ายๆผมเคยเซฟ ข้อมูลไว้นะครับแต่ว่าหาไม่เจอนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์คล้ายๆของพระครูมูลครับแต่ว่ามันมีหลายวัดที่ออกไว้นะ นี่ครับผมคล้ายๆเคยเซฟไว้นะครับเป็นพิมพ์เดียวกับพระครูมูลนะครับ แต่องค์นี้ไม่ใช่ของพระครูมูลนะครับ แต่พิมพ์คล้ายๆนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เลี่ยมเก่ามาเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวชมองค์ ถัดมานะครับ อันนี้เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ100 องค์นะฮะ เนี่ย ครับ องค์ถัดมานี้เป็น อันนี้จะคล้ายๆพระกูนาคามนะครับเนี่ย เป็นนางนะนางพระกูนาคามนะครับ หรือคล้ายยอดธงนะอันนี้ไม่แน่ใจนะ นี่ครับเป็นเนื้อชินนะฮะ ครับ โอเคมานี่เป็น พระขุนแผนนะครับ ขี่พายอุ้มกุมารนะครับ ห้าเหลี่ยมครับ โอ้ฟ้าร้องอย่างนี้ นี่ครับ อันนี้เหมือนของหลวงพ่อกวยเลยนะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะครับสามารถทักไลน์มาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ นี่ครับ ออกมานี่เป็นเหรียญ ระฆังหลังคอนะครับ เป็นของพระมหา เมานะครับ วัดแหลมยางพิจิตรนะครับ นี่ครับ อันนี้เหรียญสภาพสวยเลยนะครับ เกิดมานี่เป็นพระโครงเนื้อดินนะครับ อันนี้ก็สภาพแบบผ่านการใช้มานะครับ หรือพี่ท่านใดนะครับมี พี่ต่อยอดได้นะครับ ครับ องค์ถัดมานี่เป็น หลวงปู่ทวดนะครับด้านหลังจะเป็นยันนะครับ นี่ครับ ครับ องค์ต่อมานี่เป็น เหรียญห้ามปืนนะครับหลวงพ่อพุธนะครับ เนี่ยวัดกลางบางพระนะครับ นี่ครับนครปฐมครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นประมาณปี35หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ เหรียญนี้เขาว่ามีประสบการณ์นะครับ อันนี้ก็ตามประวัติที่เขาว่าไว้นะ นี่ครับ องค์สุดท้ายนะครับ จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อแช่มนะครับ ปัตตากล้องนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นรูปหนุมานนะครับ นี่ครับ เป็นรายการสุดท้ายแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับ ช่องพระเครื่องเกจินะครับสามารถสแกน QR Code มาได้ครับ เบอร์โทรก็ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ